สวัสดีครับ ผมจารเวทย์เกษตรธรรมชาติเด้อครับมาฮอดแล้วเด้อแรงอัน อันป้าเนี่ยประสงค์ของพระอาจารย์ กะมาสิเอามดแดงมาใส่ซั่นเด้มดแดงมดแดง มดแดงไข่มดแดงนี่เด้อครับ โอ้เบิ่งบัดนี้ก่อนสิมาเฮากะทำความสะอาดก่อน เฮ็ดหยังคือทำความสะอาด เกิดมีหม่องใดมีมดสีดำพวกมดสีดำทุกชนิดนะครับ ค่อนข้างสิอันตรายเด้อครับพี่น้อง คือสิเขาสิ ทำลาย มดแดงที่เขาเอามาเฮาใหม่ๆเพราะว่าเขากำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดรังอยู่บ่มีเวลา ปกป้องไข่ปกป้องหยัง พวกตัวอ่อนที่ติดมาในรัง มดดำทุกชนิดแม้แต่มดคันไฟน้อยๆนั่นก็ ค่อนข้างสิอันตรายเด้อครับเพราะแม่พ่ออาจารย์เคยได้ประสบการณ์มาแล้วก็ ผลที่รับก็บ่ได้พอ ตามสมควรพอปานใดเพราะว่า หมู่นั้นสิมาญาดกินไข่ตัวอ่อนเด้อครับเพราะว่า อัน ยังเขาบ่ทันได้เฮ็ดอาณาจักรของเขาแล้วอยู่เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วเด้อครับ มาพ่ออาจารย์สำรวจเบิ่งก่อนนะปลอดภัยไร้กังวลบ่น้อเนาะ เอา คือสิแม่นอยู่ดอกอืม เอาบ่เห็นดอกมดสีดำๆ คือจั่งใดว่ามันปลอดภัยอยู่ดอก เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้มันแบบในต้นคือหยังคือกันเด้อครับเราก็ต้องสำรวจเบิ่งคันมดสีดำทุกชนิดนั่น ให้พี่น้องไอ้ ใช้วิธีใดก็ได้ที่ว่า ให้มดสีดำนั่น อพยพไปซะก่อนหรือว่าย้ายหนีซะก่อนเด้อครับ จั่งสิเฮาจั่งสิแขวนไอ้ รังมดแดงที่ เฮาเอามา วัสดุที่นั่นก็ นี่เด้อครับเพราะว่าตอน เอามานั่นพ่ออาจารย์บ่ได้ นำเสนอเพราะว่า มันยากการนำเสนอเด้อครับถ้ากล้องก็บ่มีพ่ออาจารย์ ก็ เฮ็ดผู้เดียวก็ละลำบากจักหน่อยนำเสนอพี่น้องก็บ่ได้ อันเห็นรายละเอียดคักพอปานใดเด้อครับ ก็ สำรวจเบิ่งแล้วก็บ่มีนะในต้นในหยังก็บ่มีนะมาหมดสีดำ ก็ หมู่ รุ่นก่อนๆพระอาจารย์เอามาปีกายนี้ก็คือ เป็นเฮือนเป็นห้างคือใหญ่อยู่นะก็เลยเอามาใกล้ๆหม้องนี้เพราะว่าด้านทางพุ่นยังเห็นมดสีดำอยู่ มันก็สิเป็นระบบนิเวศของเขาหรือจั่งใด ที่สิสู้กันหรือว่า แย่งชิงพื้นที่หรืออาณาจักรบ่พระอาจารย์ก็ ตั้งโจทย์สังเกต ไว้ส่ำนี้เด้อครับอาจารย์ผู้ใดมีความรู้ หรือทักษะ แนวใดในการเลี้ยงมดแดงในระบบนิเวศลักษณะจังซี่กะ อันขอความกรุณาให้องค์ความรู้พระอาจารย์มาเด้อครับ สิขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสิได้แค่นั้น อันมดแดงที่เตรียมมาก่อน นี่เด้อครับเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเด้อครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ